ผู้ชมคะเทียนไขเนี่ยนะคะมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวที่สำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะคะก็ใช้เป็นเครื่องบูชาไหว้พระแต่จริงๆแล้วตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนี้ก็คือให้แสงสว่างค่ะและในปัจจุบันนี้นะคะในบ้านเนี่ยก็มักจะมีเทียนไขวางเอาไว้เผื่อว่าไฟฟ้าดับเนี่ยจะได้จุดให้แสงสว่างนะคะแล้วก็ทำให้เกิดมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาว่าเราควรจะทำเทียนให้เป็นสีแปลกๆแตกต่างไปบ้างพร้อมทั้งมีภาชนะบรรจุนะคะเพื่อที่จะได้ใช้เป็นของประดับบ้านได้ทำให้เกิดเป็นอีกอาชีพหนึ่งค่ะติดตามชมได้เลยค่ะ
เทียนที่รู้จักกันจะมีลักษณะเป็นแท่งตรง มีสีขาวบ้าง เหลืองบ้าง แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีคนประยุกต์เอาเทียนเนี่ยมาหลอมใส่วัตถุอื่น ให้มีรูปทรงที่แตกต่างไป ทำให้เกิดความสวยงามอย่างมากขึ้นนะคะ การลงทุนทำเทียนแบบนี้นั้น ก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแหละค่ะ เช่นกระถาง แผ่นเทียนไข ไส้เทียน สีเทียน แล้วก็สีโปสเตอร์ ซึ่งก็ไม่แพงนักนะคะ นอกจากนี้อุปกรณ์บางอย่างสามารถหาได้ในบ้านเราเองด้วย เช่นเตาแก๊ส ถ้วยหลอม แล้วก็พู่กันค่ะ ส่วนในเรื่องของวิธีการทำนั้นก็เริ่มจากนำเอากระถางมาลงสีขาวเป็นพื้นทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็นำมาลงสีตามลวดลายที่ต้องการ จากนั้นก็ติดตัวการ์ตูนเป็นเครื่องตกแต่ง ทิ้งเอาไว้ให้สีแห้ง แล้วก็ทำการหลอมเทียน โดยเอาเทียนเนี่ยใส่ถ้วยหลอม ตั้งไฟให้เดือด จากนั้นก็ใส่สีเทียนลงไป หลอมให้ละลาย แล้วนำไปเทใส่ในกระถางที่เตรียมเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ไส้เทียน ปล่อยเอาไว้ให้แข็งตัว เท่านี้ก็จะได้เทียนในรูปทรงใหม่แล้วล่ะนะคะ สำหรับเทียนแบบนี้สามารถที่จะจุดไฟได้ใช้ประโยชน์ได้เช่นกันแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมักไม่ค่อยนิยมกันแหละค่ะ เนื่องจากจุดประสงค์ส่วนใหญ่ก็คือว่าทำเอาไว้เพื่อเป็นของที่ระลึก เป็นของประดับบ้านนะคะ เพราะเทียนพวกนี้มักจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่ตรงรูปทรง สีสัน และวัสดุต้นแบบอย่างเช่นกระถางเป็นต้นล่ะค่ะ